ถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ยอาจจะต้องสร้างความมั่นใจโดยมีเรื่อง user ไอ ดี password อันนี้เรื่องปกติ หรือไม่ก็ต้องมีโปรแกรมทางด้าน firewall คือเป็นโปรแกรมที่คอยปกป้องการเข้ามาดึงข้อมูลหรือแท็กแฮกข้อมูลจากภายนอกนะครับ แต่นอกนั้นเนี่ยก็ยังมีวิธีอื่นอีก เช่น อาจจะใช้ในเรื่องของชื่อเสียงของทีมงาน หรือรางวัลที่เขาเคยได้รับ เพื่อสร้างความมั่นใจกับลูกค้าว่าเขาเป็นมืออาชีพ หรือไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องหา partner ที่เป็นบริษัทที่มีความเก่งในเรื่องของ Security Network เรื่องของการดูแลเรื่อง Safety มาเป็น partner ของเราเพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจยิ่งขึ้นว่าข้อมูลต่างๆที่อยู่บนโลกของออนไลน์ของเขาเนี่ยได้รับความการดูแลอย่างปลอดภัย และท้ายสุดก็อาจจะมีการอ้างอิงชื่อลูกค้าของเราในปัจจุบันที่เคยใช้บริการของเราเนี่ยเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าลูกค้าเหล่านี้ก็เป็นลูกค้าที่เราดูแลอยู่ปัจจุบันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่เขากังวลเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้น concept นะถ้าเงินมีน้อย มีอยู่ทางเดียวคือต้องยิงให้ตรงตรงเป้า เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่า เอส เอ็ม อี คือกลุ่มเป้าหมายเรา เราก็ต้องพยายามหาทางโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายโดยตรง คราวนี้กลุ่มเป้าหมายโดยตรงเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนบ้าง ถ้าง่ายที่สุดก็อาจจะต้องไปงานอีเวนต์หรืองาน สัมมนาต่างๆที่ เอส เอ็ม อี เข้ามารวมตัวกัน เราจะต้องหาวิธีการเป็นสปอนเซอร์งานนั้น หรือว่าออกบูธในงานนั้น ก็จะช่วยได้ หรือไม่ก็ต้องติดต่อผ่านพวกสมาคม เอส เอ็ม อี สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี เพื่อทำการ พี อาร์ เรื่องแบรนด์ของเราให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มของ เอส เอ็ม อี เม็ดเงินใช้ให้มันคุ้มค่า แทนที่เราจะต้องยิงหว่าน เราก็ต้องยิงแบบให้ลงตรงกลุ่มเป้าหมายให้เป๊ะ ว่ากลุ่มเป้าหมายเราอยู่ที่ไหนต้องยิงที่ตรงนั้น แทนที่เราจะหว่านไปแบบกว้างๆ ซึ่งมันคงไม่มีประโยชน์ จริงๆ digital marketing ก็พอได้ แต่ว่าเนื่องจากดิจิตอลส่วนใหญ่มันเจาะ consumer หรือไม่ก็ต้องไปหาทางจับมือกับพวกกรม หน่วยงานภาครัฐที่เป็นด้าน เอส เอ็ม อี เพราะว่าถ้าเราเป็นสมาชิกเราเป็นส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยแล้วเราเอื้อประโยชน์ในบางอย่างเขาอาจจะให้เราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเขาหลายๆหน่วยงานที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะจับมือกับภาครัฐทำการบ่มเพาะผู้ประกอบการใหม่หรือบ่มเพาะพวก เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปจับมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเขาจะมี Database ที่เป็นลูกค้า ที่มาอบรมและสามารถเข้าไปถึงกลุ่ม Database ตรงนั้นได้เนี่ยก็จะโอเคสุดแบงก์ออมสินนี่ก็ได้แบงก์ออมสินก็มีฐาน เอส เอ็ม อี ตั้งเยอะถ้าแบงก์ออมสินเอื้อเอื้อให้เขามีส่วนร่วมในงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขา พี อาร์ สินแบรนด์หรือสินค้าของเขาได้เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะอันนี้ก็ถือว่าเป็น low cost marketing เพราะว่าเขาคงไม่มีตังค์ที่แบบจะไปลงวารสารลงอะไรซึ่งมันใช้จ่ายเยอะนะในความเห็นผมอ่ะคือหนึ่งบาทต้องใช้ให้คุ้มมากที่สุด
ครับสำหรับธุรกิจของ Peak Engine นะครับก็เป็นธุรกิจที่ผมคิดว่าทัน ยุคทันสมัยพอดีนะครับเนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังเองเนี่ย กำลังรณรงค์ให้ ธุรกิจห้างร้านต่างๆเนี่ยทำบัญชีเดี่ยวนะครับก็คือมีบัญชีเดียวดังนั้นเนี่ยการทำระบบบัญชีเดี่ยวเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อธุรกิจทุกธุรกิจในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ดังนั้นเนี่ย การ มีตัวช่วยอย่าง Peak Engine เนี่ยที่มาทำระบบบัญชีออนไลน์เนี่ยก็จะทำให้ระบบบัญชีของธุรกิจของเราได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปเนี่ยทางกระทรวงการคลังทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะกำหนดให้ใช้ระบบบัญชีเดี่ยวเข้ามากับธนาคารพาณิชย์ในการวิเคราะห์ การอนุมัติสินเชื่อก็ดีเนี่ยต้องใช้ วิเคราะห์จากงบการเงินที่เป็นงบเดี่ยวที่ส่งสรรพากรเท่านั้นนะครับดังนั้นการที่ใช้ระบบ ของ Peak Engine ในการบริหารจัดการระบบบัญชีสามารถลงบัญชีออนไลน์ต่างๆได้การทดสอบหรือการตรวจสอบหรือการดูบัญชีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้ มือถือหรือโมบายเนี่ยดูได้นะครับดังนั้นก็เป็นการสะดวกสบายและเป็นการทำระบบบัญชีอัตโนมัติ ซึ่งผมคิดว่าเหมาะสำหรับธุรกิจที่เริ่มต้นเชื่อว่าถ้า Peak Engine อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ระบบบัญชีได้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆโดยมีการพัฒนาโปรแกรมของตัวเองให้เหมาะกับแต่ละธุรกิจนะครับสามารถดีไซน์ได้เฉพาะเจาะจงกับธุรกิจ แต่ละธุรกิจอันนั้นก็จะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานระบบบัญชีของ Peak Engine ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ ครับธนาคารออมสินนะครับปัจจุบันเรามีเขาเรียกว่า Venture Cap นะครับเรามีการดำเนินการเป็นสามกองทุนนะครับกองทุนที่หนึ่งเนี่ยมูลค่าห้าร้อยล้านกองทุนที่สอง ห้าร้อยล้านกองทุนที่สาม หนึ่งพัน ล้านนะครับโดยที่ทั้งสามกองทุนเนี่ยเราร่วมมือกับทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยธนาคารออมสินเนี่ยลงทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีการบริหารจัดการโดยเป็นรูปของคณะกรรมการโดยมี Trustee Trust Manager เนี่ยเป็นคนสรรหากลั่นกรอง ลูกค้าที่จะมาร่วมลงทุน วัตถุประสงค์ก็คือเราอยากจะส่งเสริมสนับสนุน เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี Startup แล้วก็ FinTech ต่างๆของคนไทยนะครับให้สามารถพัฒนาโดยการที่เราใส่เงินทุนเข้าไปผ่าน Venture Cap นะครับโดยที่เราจะลงทุนเนี่ยวงเงินไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและวงเงินตั้งแต่ สิบ ล้านถึง ร้อย ล้านบาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เราต้องการที่จะสนับสนุนเงินทุนที่ไม่ได้มีดอกเบี้ยและหลังจากนั้นเนี่ยก็อยากให้ ธุรกิจประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะขายให้กับผู้ลงทุนรายใหม่ หรือเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วเราก็สามารถขายให้กับตลาดทรัพย์ เรามีเงินทุนออกมาแล้วก็ไปลงทุนกับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าฟินเทคเจ้าใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยจะมีผู้ประกอบการสตาร์ทอัพและฟินเทคเจ้าใหม่ๆ รวมทั้ง เอส เอ็ม อี ด้วยเกิดขึ้นมากมายทำให้ประเทศเราเนี่ยสามารถพัฒนาในด้านของเศรษฐกิจและก็เทคโนโลยีใหม่ๆ แข่งขันกับคู่แข่งได้ครับ
เรามองว่าทุกวันนี้ครับอย่างบางทีลูกค้าเราอ่ะที่เป็นลูกค้าคนไทยนะเขามีบริษัทลูกอยู่ในแบบในพม่าในเวียดนามในอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เอาเราไปใช้นะคือถ้าดูแบบ user login เนี่ยก็มาจากประมาณสิบกว่าประเทศก็เราก็มองว่าในอนาคตเนี่ยครับรายการค้าระหว่างประเทศมันจะเยอะมากขึ้นถ้าเกิดเราสามารถทำให้ซอฟต์แวร์เนี่ยมันสามารถใช้โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนอย่างเงี้ยเออใช้กันได้กดรับ accept ได้เลยอะไรเงี้ยเป็นมาตรฐานเดียวกันผมคิดว่ามันเป็นภาพที่น่าจะเกิดขึ้นได้เราก็อยากให้ธุรกิจประสบความสำเร็จมากขึ้นจากการที่เอาข้อมูลบัญชีการเงินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
Startup the Next Gen สัปดาห์หน้าพบกับผลิตภัณฑ์ที่ห่วงใยสุขภาพ พร้อมให้คุณดูสุขภาพดีจากภายใน ด้วยธัญพืชจากวิถีเกษตรอินทรีย์ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยจากสารพิษ ซองเดอร์ซองเดียวเพื่อคุณ สัปดาห์หน้าห้ามพลาด